สวัสดีค่ะมาอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะไปเที่ยวตลาดคริสต์มาสนะคะ แต่เรามาดูในโซนเมืองเล็กๆเนี่ยก็คือไม่น่าเที่ยวเลย เราไปอีกที่กันเลยดีกว่านะคะ ไปกันเลย ที่เราไปเมื่อกี้นี้จะเป็นเมืองเล็กๆนะคะ ตอนนี้เราก็เลยย้ายมาที่ตัวในในตัวเมืองของโคโลนเลยนะคะ เป็นตลาดคริสต์มาสใหญ่มากแล้วอยู่ท่ามกลางของโดมนะคะ เราจะได้เข้าไปเที่ยวโดมด้วยเนาะ นี่บรรยากาศคือสวยมากค่ะบ้านเมืองเขานะคะ ก็คือเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในกันเลยนะคะ อันนี้เราก็หาที่จอดรถนะคะ สถานที่ตรงนี้ก็คือ <laughs> หาที่จอดรถยากมากแม่ คือสวยมาก ไม่ได้ศึกษาข้อมูลนะคะ คลิปวันนี้ก็จะเป็นอะไรที่ อ่า ไม่ได้แนะนำอะไรมากมายเนาะ เพราะว่ามากันหลายคนด้วยนะคะ แต่ก็คือสวยสุดคุ้มมาก คุ้มที่จะเข้ามาดูมากเลยค่ะ แต่ถ้าไปรอบหน้าจะศึกษาข้อมูลให้ดีกว่านี้นะคะ ไปชมกันได้เลย หาที่จอดรถก่อนนะ อันดับแรกนะจ๊ะ นี่พอเราเข้ามาข้างใน ด้านในคือสวยมาก อยากให้ชมบรรยากาศแบบ คือในภาพถ่ายว่าสวยนะ ในวิดีโอก็สวย แล้วคือได้เห็นของจริงคือสวยมาก นี่เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่เราตั้งใจว่า เนี่ย ถ้าเราได้มาเยอรมันนะเราต้องได้มาที่นี่แน่นอนเลย เราต้องได้มา สรุปแล้วก็ได้มาจริงๆนะคะ ขอบคุณนะคะ นี่บรรยากาศตลาดคริสต์มาสนะคะ ผู้คนก็มาดื่มเบียร์พูดคุย เอ่อ ปาร์ตี้สังสรรค์กันนะคะ เอ่อ เทศกาลคริสต์มาสเนาะ อืม เรากำลังเดินไปหาประตูทางเข้านะคะ เพื่อจะซื้อ เอ่อ บัตรเข้าชมด้านในนะคะ แล้วเราค่อยเสร็จแล้วจากด้าน ด้านในเราค่อยออกมาเดินเล่นด้านนอกเนาะ เพราะว่าด้านในน่ะมีพิพิธภัณฑ์ให้โชว์ เอ่อ มี เอ่อ มีอะไรให้เราดูและให้เรา เราเรียนรู้อีกเยอะเลยค่ะ สวยมาก ดูการเป็นอยู่บ้านเขานะคะ คือคนเยอะมากนะคะที่นี่ เพราะว่าตลาดค่อนข้างใหญ่นะคะ เป็นอีกหนึ่งตลาดคริสต์มาสที่ค่อนข้างใหญ่นะคะ ครึกครื้น ก็จะมีคนผู้คนหลากหลายนะคะ จุดๆนี้ก็จะเป็นแบบว่า เอ่อ นักท่องเที่ยวทัวร์ก็มาลงที่นี่เยอะนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ด้านในนะคะ คือพูดเสียงดังไม่ได้นะคะ คือทั้งหมดนี้คือของใช้ของ พระราชินี พระราชาที่นี่นะคะ ที่เยอรมันนะคะ ทุกอย่างทำมาจากทองทั้งหมดเลยนะคะ ทองแล้วก็เพชรนะคะ เป็นพิพิธภัณฑ์ที่เราเข้ามาดูนะคะ ที่นี่ ที่นี่เสียเงินค่าเข้าประมาณคนละ ยี่สิบ ยูโรนะคะ
อันนี้คือแหวนคือเครื่องแต่งกายทั้งหมดนะคะที่ที่พระราชาแล้วก็พระราชินีทรงใช้นะคะ เขานำมาจัดเป็นพิพิธภัณฑ์
ทุกอย่างที่นี่ก็คือของจริงทั้งหมดเลยนะคะ เวลาถ่ายรูปก็คือเปิดแฟลชไม่ได้เลยค่ะ แล้วก็มีพนักงานยืนควบคุมอยู่ทุกจุดนะคะ เวลาเราถ่ายวิดีโอเราจึงพูดได้เบามากต้องขออภัยด้วยจริงๆค่ะ
อันนี้นะคะเราอยู่ในจุดเครื่องแต่งกายนะคะ ก็คือ ด้านหลังนี่ก็คือทำมาจากทองเช่นเดียวกันนะคะ เป็นชุดนะคะ ทุกคนดูความอลังการคือชุดใหญ่มากคือชุดอันนี้ก็คือเราศึกษามาไม่ไม่รู้ว่า เราไม่รู้ว่าชัวร์หรือไม่ชัวร์แต่ก็คือศึกษามาแล้วว่าสำหรับเหมือนบ้านเราบวชบวชบวชนาคสำหรับพระซึ่งเมื่อหลายพันปีก่อนนะที่เยอรมันน่ะนับถือพระเท่ากับเท่าเทียมกับพระราชาเลยนะคะ ก็คือจะมีอลังการงานสร้างมาก ในจุดนี้ก็คือภาพถ่ายไม่สามารถเปิดแฟลชได้เลยนะคะ เขาห้ามนะคะ นี่นะคะ ด้านหลังเนี่ยที่เราพาเดินไปดูอันนี้คือแบบคนใหญ่มากใหญ่มากจริงๆค่ะ ก็คือเราดูตัวเล็กไปเลยนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นพวกเครื่องของใช้นะคะ จุดนี้นะคะเราอยู่ที่ห้องออกแบบตัวปราสาทนี้นะคะ คือแบบ original จริงๆทุกคนยังมีรอยแบบน้ำเปียกเปียกน้ำจากการโดนฝนการโดนหิมะจุดนี้นะคะนี่ทุกคนดูมันจะมีรอยมีรอยเปียกน้ำ
นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราออกมาด้านนอกแล้ว ด้านนอกก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้เลยนะคะ เราคลิปนี้อาจจะอธิบายได้ไม่ละเอียดนะคะ เพราะว่าเรามากันหลายคนนะคะ แล้วก็เก็บข้อมูลมาได้ยังไม่แน่ชัด ด้านหลังนี่ก็จะเป็นสถานีรถไฟนะคะ คือสวยมาก เดี๋ยวป๊อกจะลงรูปทั้งหมดในวิดีโอให้ดู
นี่นะคะ ภาพทั้งหมดที่ป๊อกถ่ายมาได้นะคะ ก็คือคัดเลือกแต่ภาพสวยๆมาลงเนาะ ก็คือ เป็นความทรงจำที่ดีอะค่ะ เป็นอะไรที่แบบ เป็นครั้งแรกที่เราได้มาเห็นอะไรแบบนี้ก็คือสวยมาก บอกไม่ถูกเลยค่ะ ต้องได้มาได้ ต้อง ต้องได้มาสัมผัสเองนะคะ อ่า ตรงโซนฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนฝั่งตลาดคริสต์มาสนะคะ เดี๋ยวเราไปหาดื่มนมร้อนๆ เสร็จแล้วเราก็ไปพักผ่อนกันที่บ้านต่อเลยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะทุกคน ที่สำคัญคนขายหล่อมากแม่ <laughs> อัง
บายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ